ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชม ทุกท่านนะครับ ก็พิเศษโดยเฉพาะใครที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูนะครับเลี้ยงแบบบ้านๆชาวบ้านเรา สำหรับ EP นี้ก็มีประเด็นที่จะมาพูดมาคุยตอบคำถามนะครับมีหลายๆท่านที่สอบถามเข้ามาโดยเฉพาะมือใหม่ๆนะครับ เข้าใจว่าท่านคงจะเข้ามา ติดตามใหม่ หรือว่าเพิ่งเคยเห็นคลิปผมนะครับก็จะสอบถามมาเกี่ยวกับ การดูแลหมูแม่พันธุ์ ว่าวันๆเราให้อาหารแบบไหน ให้กี่กิโล นะครับจะดูแลยังไงนะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะฮะมันก็มีหลายทฤษฎีนะครับที่ พูดกันนะครับแต่อันนี้ผมจะนำประสบการณ์ส่วนตัว มาเล่าแล้วก็ มาบอกกันนะครับคือปกติแล้วแม่พันธุ์นะ อย่าเข้าใจนะครับว่า อ้วน จะแข็งแรงผอมจะแข็งแรง มันไม่ขึ้นอยู่กับความอ้วนความผอมนะครับสำหรับแม่พันธุ์นะครับ ส่วนผมจะให้แบบนี้นะฮะ ถ้าแม่พันธุ์ที่เพิ่งคลอดลูกหรือว่าให้น้ำนมนะฮะ กำลังให้นมลูกเนี่ย ผมก็จะให้วันละ3เวลา ก็คือเช้ากลางวันเย็นนะครับแต่ถ้าเพิ่งคลอดอย่างนี้นะครับ ถ้าลูก หมูตั้งแต่10ตัวขึ้นไปนะครับกำลังให้นมอย่างนี้ใหม่ๆนะครับวันแรก2วันแรกเนี่ยก็อย่าเพิ่ง ให้มากจนเกินไปนะครับ เพราะว่ามันจะไปมีผลกระทบกับ อาจจะทำให้เขาท้องอืดหรือว่า ถ่ายไม่ออก หรือแม้กระทั่งเร่งมากจนเกินไปโปรตีนมากจนเกินไปก็อาจจะทำให้เต้านมอักเสบนะครับมีผล กระทบ ต่อลูกหมูนะครับ คือถ้า ระยะให้นมเนี่ยผมจะให้กินอย่างเต็มที่นะฮะ ก็ประมาณ 3-4 หรือบางวันก็5กิโลนะครับ หลังจากที่ คลอดออกมาได้สักพักนะครับพอเขากินได้เต็มที่แล้วก็ให้เต็มที่เลย นะครับ นี่เป็นลูกหมูคลอดได้3วันนะครับ2วันกว่าๆ3วันนะ สำหรับคอกนี้ ช่วงนี้ผมก็ให้กินทีละน้อยนะครับสำหรับแม่พันธุ์ ก็ไม่ถึงวันละ2โลเพราะว่าเขาก็ยังกินไม่เก่งนะครับ แล้วก็จะ ทิ้งติดรางไว้ ส่วนลูกเล็กๆอย่างนี้ก็ เลี้ยงแบบบ้านๆนะครับก็ใช้ไฟหลอด ใช้ไฟหลอด ส่วนรุ่นนี้ก็หย่านม หมูเพิ่งหย่านมแล้วก็ยังอยู่ในช่วงอนุบาลนะครับ คอกนี้เหลือ9นะครับคลอดออกมา13แต่ก็เหลือ9นะฮะแม่ทับตายแล้วก็มันแอบคลอดนะครับไม่ได้เฝ้าว่านะ ก็ดูแม่ทับตายไป แล้วก็มาเป็นไส้ เลือดไม่ได้รักษา ก็ตายไปตัวนึงก็เหลือ9แล้วอีกอย่างนะครับในการดูแลแม่พันธุ์นะครับ ต้องหมั่นเช็คนะครับ ว่าหมูแม่พันธุ์นั้นมันป่วยหรือเปล่านะครับมีอาการไข้หรือเปล่าโดยเฉพาะช่วงคลอดใหม่ๆนะครับอักเสบนะฮะแพ้อะไรไหมเนี่ยเราต้องดูแล เหมือนคนท้องเลยแหละครับ ซึ่งมันก็เป็นบางครั้งบางตัวนะฮะบางตัวก็มีอาการแพ้อาหาร แพ้นู่นแพ้นี่นะครับ น้ำนมไม่มีนะครับก็มีการบำรุงนะครับสำหรับแม่พันธุ์นะ ส่วนการบำรุงน้ำนมนั้นผมก็จะใช้ทั้ง ที่เป็นสาร ที่ซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับเป็นยาบำรุงน้ำนม แล้วก็ผมก็จะมาใช้ปลีนะครับหัวปลีต้มให้กินด้วยผมจะใช้แบบ2อย่างนะครับ ถ้าช่วงไหนมีปลีนะฮะ ส่วนพวกนี้ก็คลอดได้17วันนะครับ17วันแล้ว ก็อีกสักพักก็คงจะได้หย่านมนะฮะ นี่ดูเขากำลังทะเลาะกันเลยนะครับเลี้ยงหมูก็อย่างนี้แหละครับต้องมาเอาใจใส่นะฮะเราจะ ละเลยไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่า เราพลาดไปนิดๆหน่อยๆนะครับดูแลไม่ได้ก็ เสี่ยงนะครับต่อการขาดทุน รู้สึกว่าสุขภาพจะแข็งแรงนะฮะ3 วันนี้ก็ยัง เล่นกันแล้วนะครับ ส่วนพวก17วันนี้ก็ เราก็จะมาเล่นอย่างนี้แหละครับเล่น กับเด็กๆเล่นกับน้องๆนะฮะ นี่ครับแม่พันธุ์ กินอิ่มแล้วก็จะนอน ตัวนี้ก็เพิ่งผสมไปนะครับ ก็เป็น แม่พันธุ์ที่ หย่านม นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ กำลังจะขึ้น กรงคลอดนะครับกำลังจะขึ้นกรงคลอด เพราะอย่างนี้แหละครับผมจะเลี้ยงไม่ให้ผอมนะฮะสำหรับแม่พันธุ์ ซึ่งบางท่านก็เลี้ยงซะจนผอมเลย เป็นความคิด เป็นความเชื่อเก่าๆนะฮะส่วนตัวนี้ก็ผสมเสร็จ ก็ไล่ๆกันนะครับ3ตัวนี้ก็ไล่ๆกันก็จะมีหมูคลอดทุกเดือนทุกเดือนนะฮะสำหรับของผม ครับเราก็มาสรุปกันนะครับสำหรับการให้อาหารแม่พันธุ์เราจะมีให้อยู่3จังหวะนะครับ ก็คือ ช่วงที่ จะคลอด เราก็เร่งอาหาร พอจะคลอดจริงๆแล้วก็งดอาหารหลังจากคลอดเสร็จแล้วก็ มาค่อยๆเร่งอาหารจนให้น้ำนมนะฮะให้นมลูกแล้วก็ให้มากขึ้นนะครับ เท่าที่จะกินได้ถ้าลูก10ตัวขึ้นไปเนี่ยควรที่จะให้อย่างน้อยๆก็4กิโลนะครับ 4-5 กิโล ก็ให้เป็น3เวลานะครับเช้าเย็นนะครับเช้ากลางวันเย็นส่วน แม่พันธุ์ปกติผมก็จะให้ ตามปกตินะครับก็คือ 1.8 ถึง 2 กิโลกรัมไม่เกินนั้นครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ทุกท่านเข้ามารับฟังรับชมนะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ